กระบะ ISUZU_Vcross อัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายลดอาการสะเทือนลดอาการเหวี่ยงลดอาการโคลงสมรรถนะหนึบนิ่งโดยโช้ค Old man Emu โช้ค Old man Emu แบบ twin tube ขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่มาพร้อมระบบวาล์ว auto ควบคุมสปริงและแหนบให้ลดแรงดีดเพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารลดอาการสะเทือนลดอาการโคลงสมรรถนะหนึบนิ่ง โช้ค Old man Emu ใช้ดีใช้อึดใช้ทนมีจำหน่ายและติดตั้งในรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ กระบะ ISUZU_Vcross ด้านหน้าติดตั้งโช้ค Old man Emu คู่กับสปริงเดิมที่มาจากโรงงาน เดี๋ยวคุณสมบัติโช้ค Old man Emu แบบ twin tube ที่มีขนาดกระบอกลูกสูบใหญ่มีระบบวาล์ว auto คอยควบคุมให้สปริงลดแรงดีด ทันทีที่สปริงดีดตัวโช้ค Old man Emu จะเพิ่มแรงหน่วงเองอัตโนมัติแรงหน่วงจะทำงานสัมพันธ์กับการดีดของคอยสปริงทำให้สปริงชะลอการดีดตัวช้าลงลดลงส่งผลให้การสะเทือนส่งไปยังห้องโดยสารลดลง นอกจากนี้ยังเพิ่มความนุ่มนวลและเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่งลดอาการสะเทือนลดอาการเหวี่ยงลดอาการโคลง โช้ค Old man Emu ด้านหน้าคู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงานติดตั้งในรถกระบะ ISUZU_Vcross และรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารลดอาการสะเทือนลดอาการเหวี่ยงลดอาการโคลงสมรรถนะหนึบนิ่ง โช้ค Old man Emu แบบ twin tube สินค้านำเข้าจากออสเตรเลียใช้ดีใช้อึดใช้ทน เมิร์ด สี่คูณสี่ ผู้แทนจำหน่ายบนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ด อย่าอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อโช้ค Old man Emu สินค้ารับประกันยาวสามปีไม่จำกัดระยะทาง กระบะ ISUZU_Vcross อัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายลดอาการสะเทือนโดยโช้ค Old man Emu ด้านหลังกระบะ ISUZU_Vcross อัปเกรดช่วงล่างใหม่โดยโช้ค Old man Emu แบบ twin tube โช้ค Old man Emu แบบ twin tube ที่มีขนาดกระบอกลูกสูบใหญ่มีระบบวาล์ว auto ช่วยควบคุมการดีดของตัวแหนบด้านหลังได้ดีทันทีที่แหนบดีดตัวโช้ค Old man Emu ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่มีระบบวาล์ว auto คอยควบคุมให้แหนบชะลอการดีดตัวช้าลงลดลงส่งผลให้การสะเทือนอาการดีดเด้งลดลงผู้โดยสารนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย โช้ค Old man Emu มีจำหน่ายในรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อโช้ค Old man Emu สินค้านำเข้าจากออสเตรเลียใช้ดีใช้อึดใช้ทน โช้ค Old man Emu แบบ twin tube มีจำหน่ายในรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ กระบะ ISUZU_Vcross อัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ลดอาการสะเทือน ลดอาการเหวี่ยง ลดอาการโคลง นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย โดยโช้ค Old man Emu หน้าหลัง คู่กับสปริงเดิมๆด้านหน้า และแหนบเดิมด้านหลัง เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร ลดอาการสะเทือน ลดอาการเหวี่ยง ลดอาการโคลง สมรรถนะหนึบนิ่ง รถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ จะอัปเกรดช่วงล่างนุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ตรงมาที่เมิร์สี่คูณสี่ผู้แทนจำหน่ายโช้ค Old man Emu บนถนนรามอินทรา กระบะ ISUZU_Vcross อัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ท้ายไม่มีเด้ง สมรรถนะหนึบนิ่ง โดยโช้ค Old man Emu ใช้ดีใช้อึด ใช้ทนสนใจติดต่อเมิร์สี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดนึกถึงช่วงล่างนุ่มๆ นึกถึงเมิร์สี่คูณสี่บริการอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ช่วงล่างรถยนต์ทุกชนิด ตรงมาที่เมิร์สี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ด